สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีผัดกะเพรากบนะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับขาตุ้ยผมสับมาแบบนี้เลยนะสองขาติดกันเลยนะนี่
ใส่อันนี้มาด้วยเนี่ยอะไรนะ
ใส่พริกไทยอ่อนครับผมนี่
ใช่ น่ากินมากเลยหอม จัดเลยดีกว่า
มาเลย ข้าวเหนียวครับ
ผัดฟอกเหรอพี่เกม
ฮะ
ผัดฟอกเหรอ
เหนียววะ
ฟอกไปว่ากบ รู้จักกันวะ
ผัดเขียด
ผัดเคียเลย
ขาตุ้ยกันเลย
นี่เนาะ
อือหือขาตุ้ยแน่นๆคุณผู้ชม ร้านนี้ก่อน
ปกติเขาจะหั่นมาเป็นชิ้นแบบอันนี้นะพี่เกมมาหั่นมาอย่างนี้เลย
อืมนะครับ อือหือ พริกไทยอ่อน
อืม อร่อย
ใช่ มาครับผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผม
อืม
นานทีได้กินกะเพรากบ ขาตุ้ย อืม อือหือ อย่างแน่นอ่ะ
แซ่บแบบ
อืม
อืมเพิ่มความเผ็ด
พริกก็ใส่ขนาดหนักแล้วนะพริกก็ใส่เยอะแล้วนะ
ไม่ค่อยเผ็ดนะ
มาเลย อือหือขาตุ้ยกบ
แน่นมาก นึกว่าขาไก่
ถ้ามีไข่นะ ถ้าไข่กบอ่ะคุณผู้ชม ไข่อ่อนอ่ะ แซ่บ มาแกงกะทิ แกงคั่วใส่กะทินี่สุดยอดเลยอ่ะ กบไข่กบอ่ะ
ใส่มาจากขาเลยเหรอ
หืม
ใส่มาจากขาเหรอ
ตัวใส่ตัวก็ไหม
แน่นเวอร์
จี๊ดซาดดี
ชอบชอบพริกไทยอ่ะ
เผ็ดร้อนคุณผู้ชมเมนูเผ็ดร้อนเมนูวันนี้ หรือว่ากบนา ให้มันง่ายจังคุณผู้ชม
ขาแน่นมากอ่ะ เนื้อ
เขามาส่งให้นะ
อ่า
แล้วกบนาบางคนว่าเราหามาให้
มันมีเยอะขนาดนี้เลย
เขาไปดักรันมา
อ๋อ สุดยอด
ไม่ต้องกัดพริกไทยเลยคุณผู้ชม เผ็ดร้อนแล้ว
ผมชอบอ่ะหอมมากเลย แม่ ฝีมือระดับแบบว่า เชฟเลยเนี่ย เชฟเกม
ดูขาตุ้ยนี่คุณผู้ชม มาเนอะมาเนอะ
ดักเลาะหนังเอ้ยนี่นี่
ขาตุ้ยนี่เก็บไปให้ลูกรู้ไหม
หึ
คนมีลูกเคยเก็บไปให้ลูกกินขาตุ้ยกบ
ทำไมอ่ะ เพราะอะไร
ก็เป็นของดีไง
อ๋อ
ก็แม่เขาเก็บของดีให้ลูกไง
เพราะว่ายายผมตอนเด็กก็เก็บให้กิน
อืม ขาตุ้ยอะไรเงี้ยไข่อะไรเงี้ยเขาเก็บไว้เป็นพวงเลย มาให้ลูกกิน
โอ้โห ขาใหญ่มาก
นั่นนั่น
เนื้อเยอะมากเลยแต่ละตัว
อืม กบมันจำศีล มันมัน
เขาไปขุดมาปะเนี่ยผมว่าใช่นะเนี่ย
บ้านเราเขาไม่ค่อยขุดกันหรอกเขาหาทางลัดบ้านเราอ่ะ
หาหน่อย
อืม
บอกวิธีหน่อยได้ไหมล่ะ
ไม่รู้ ไม่ต้องรู้หรอกเด็กอ่ะ
บอกวิธีหน่อย
ไม่หรอก เดี๋ยวนนท์ไปหาแต่นนท์บอกได้มันก็ไม่หาไม่เป็นหรอก
อย่าดูถูกคนอื่นดิ
ไม่มีสมอง
<laughs> ผมหาเป็นนะ
เอ้ยไม่มีปัญญาหา
หาเขียดหากบผมทำเป็นนะ
อืม
อืม
ไม่มีปัญญาหาได้หรอก ทำแบบนี้
จับปลาดำปลาเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวได้พูดถึงเลยเซียน
ได้แต่พูดคุณผู้ชม
อ่ะ ก็ผมไปผมไปทำจริงไง เขียดนั่นก็จับบ่อยเมื่อก่อนนะ
จับหาหาจับจริงแต่ไม่ได้
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมเดี๋ยว
ไม่เคยได้
ได้เคยได้
อืม
ถ้าเขียดนะเขียดเราจับเป็น
อืม
ไฟแล้วไฟส่องตรงตามันอ่ะ
อืม
แล้วเดินเข้าไปคุบเลย
อืม
ไปตรงกันกันได้มันเนี่ย ไปแข่งจับไปอย่าดูจับได้มันได้
คนจริงเขาไม่พูดนะคุณผู้ชมเขายังเงียบไว้ถึงเวลาเขาก็
ก็อยากพูดให้ฟังเฉยๆยังไม่ได้เกี่ยวเลย
ถึงเวลาเขาก็ จัดการเลย งัด งัดความสามารถมาจับไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ถ้า
พวกเติมเคลียร์ตันกันเนี่ย
ถ้าคน แบบขี้โม้อะไรเงี้ยมันจะพูดแบบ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 อะไรเงี้ยแต่ทำจริงไม่ได้
ก็เดี๋ยวก็รู้กัน <laughs> ผมชอบนะชอบให้มันแบบวิ่งอ่ะ
ฮะ
ตอน
กบกบวิ่งเหรอ
ไม่ให้กบเขียด
เจ็ดวิ่ง
ไอ้โดดโดดโดด
เห็นไหมล่ะ
ขูดคาบมันอ่ะมันจะเด้งออกมาจากคาบมันก็โดดมันจะดีดเด้งออกมา
เด้งเลย เอาเด้ง <laughs> ปึ้งเลยเหรอ
ถ้า
ดูดิเขาชิโม้อะ
กินดีกว่าก็ได้ไม่ต้องพูดละ
เดี๋ยวดีดเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวโดดเดี๋ยววิ่งไงเห็นไหม
ก็พูดไง
ไม่ได้ พูดไปแล้วไม่ได้กิน
เดี๋ยวกินไม่อร่อยนะ
จะพาไปเก็บเห็ดอ้อยไม่รู้ได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมต้องได้ดิ อืม ขนาดไปหาแมงกวางนั้นเรายังได้กันเลย
อย่าไปพูดว่าเรานี่นี่
นี่ก็เก็บพี่เกมเป็นคนจับกล้อง
เราไม่เคยเห็นดอกตาไม่ค่อยดี
เดี๋ยวเขย่าไงเราตามไม่ดีแล้วเขย่าอ่ะ โหมันจะขาทั้งนั้นแหละ แผนกบแผนกบ
กินข้าวล้ำมาขนาดนี้
เนาะ
ไม่กินเหมือนขาตุ้ยกบ
อร่อย
นุ่ม
เซฟเกม
มันต้องรูดเนี่ย อืมอืม
เหมือนกระเทียมเลยพี่เกม
นะ มันเป็นอันนี้
เหมือนเม็ดเหมือนเม็ดกระเทียมเนื้อขามันหลุดออกมา
มันไม่ได้ อ๋อ
เหมือนเม็ดกระเทียมเลย
มันมันขามันไม่หลายนี่เหรอหลายส่วนเหรอ
มันก็เหมือนคนนะมีมัดกล้ามเนื้อนะ
พี่เกียรติพูดเรื่อง นี้ละคุณรู้หมด ผักก็ปลูกเก่งเก็บมาคุณผู้ชม ต้นคะน้า
ก็ผมไปเก็บทีหลังเขา
ต้นอะไรมั้งคะน้าคุณผู้ชมงามสุดละเรียนเกษตรแล้วได้ตัวนี้
ไม่ มหกเขามาเก็บมาก่อนไง
ไม่เกี่ยว
แล้วเขาเหลือไว้ให้
แคนดี้ต้องเก็บมาโชว์ต้องเอาสวยๆนะคุณผู้ชม ได้
เอามาให้ก็ดีแล้วก็นี่ก็จะได้รู้ว่าผมปลูกจริงๆไงเอามาให้
แต่ ก็รู้ไงว่าปลูกจริงแต่คิดในใจแล้วความสวยอะความงามของผักมันไม่ได้หรอกมันก็มาตามที่ผมคิดจริงๆคุณผู้ชม
อ่ะ เดี๋ยวจะไปสู้อีกมาก่อนแล้วกลับมาลองไอ้เดี๋ยว
เออ ก็มาแบบสภาพแบบ แกะแค่แกนนะเออนั่นแหละ
มันก็มันก็กินได้ไง
สภาพแค่แกนน่ะ กินได้แต่ยังไม่ได้กินเลยกะว่าจะให้ปลากินก็
โคตรเสียน้ำใจเลยอ่ะเอามาให้ปลากินโอ้โห
หรือว่าจะทอดผักคะน้าให้ข้าวโพดกินเนาะ เพราะพี่กินคงไม่ไหวอะมันแคะแกนว่ะมันเหนียวอะ ต้นเล็กเกิน
กินใบกินใบ
อืมใบก็เหี่ยวอย่างอะไรเนี่ย
ไม่เหี่ยว
ไม่ไหว ไม่แต่พูด
ว่าผมติเก่งพี่เกมก็เหมือนกันนะ
ไม่ได้ตีออกความจริง อืมลืมถามเลย ผัดเผ็ดกบวันนี้อร่อยไหมเนี่ย
สุดยอดอร่อยมาก เด็ดแดะ มันก็เหมือนผัดกะเพราอะมั้งพี่เกมเครื่องเหมือนกันปะ
กะเพราเหมือนกันแหละ
อ๋อแต่แค่เราใส่ไอ้พริกไทยสดนะ
อันนี้มาเราไม่ได้ใส่ผัดพริกไทยไปพี่ มันจะดำ
โอ้นี่สูตรนะครับคุณผู้ชม
อืมก็เลยมาวางไว้ เฮ้ยเผ็ด
เผ็ดพริกไทยไม่เผ็ดเหมือนพริกด้วย
ขาตุ้ยไปไหนหมดนะหาขาตุ้ยกัน
ตรงกลางกันนะ
นะ
นั่นแหละ
อันนี้หัว อันนี้ อันนี้ตัว
หมดแล้วเอามา
ยังอยู่ข้างล่างเยอะแยะ
นี่ไงเจอแล้ว
มันเกือบสิบตัวนะมันไม่ใช่มีแค่นี้นะ
ตักมาทั้งอันนี้เลยเมื่อกี้
อืมตักมาทั้งกระทะเลย
ดูมันยุ่ยมากเลยเนื้อ อื
น้อยเผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดเลย อันนี้ผมก็กินนะ เผ็ดตรงไหน
แข็งก็สิงั้นอ่ะ
พอดีแล้วโอ้ก็ธรรมดา เคยอ่อนที่ไหนอะแข็งตลอด
แล้วกระบวนเพชรทุกวัน หาขาตุ้ยกัน
วันนี้อร่อยไง
เนี่ยคนขี้โบเหมือนกันนะ
<laughs> วันนี้ทำลำไงลืมเพชร นี่อาขาเนี่ยอันนี้แขนเนี่ยเนี่ย
ขาตุ้ยแน่นดี
ขาพี่เกมแน่นไหม
เยอะ
แน่นเรืออะไร
ฮะ
แน่นเรือกล้ามเนื้อ
อืม วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับ ผมมากินผัดกะเพรากบนะครับ ผม
แซ่บเลยอะ
วันนี้ขาตู้ใหญ่ๆนะครับ ผมเนื้อแน่นๆข้าวเหนียวครึ่งกิโล ก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะไปพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีคร
นะคัรับ
บ